You're listening to Line Developers Podcast.
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ับ
ับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINE Developer Podcast นะครับ คุณอยู่กับแทนวลิต วันวิทู Developer Relation จากบริษัท LINE ประเทศไทยครับผม
และตีจิรวัฒน์ กรันวิทยาการ Tech Evangelist บริษัท LINE ประเทศไทยครับนะฮะวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญเป็นเรียกได้ว่าเป็นขาประจำของรายการนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือคุณน็อตไตรธนิตห่วงศรีนะฮะ Software Engineer ของบริษัท LINE ประเทศไทยครับ
วู้
เย่
สวัสดีครับ สวัสดีครับน็อต
ครับ สวัสดีครับผม
ครับน็อตนี่โอ้โหมามาบ่อยนะเนี่ยมาเป็น
กลับมา <laughs>
ต้องมาเป็น co-host แบบขาประจำแล้วเนาะพี่ตีเนาะ
ครับ เป็นสามช่าเลย
เออสามชาติเลยเพราะว่าโอ้โหชวนชวนมาแล้วคุยนี่แบบคุยแล้วมันเพลินตลอดเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับ
จะอัดครึ่งชั่วโมงล่อล่อไปชั่วโมงหนึ่งตลอดเลยนะฮะ
ยินดีมากเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ยินดีที่มาร่วมร่วมรายการอีกครั้งครับ
โอเค อ่าครับผมก็เดี๋ยว อี พี นี้นะครับเราจะมาสรุป Technology นะครับที่เอ่อได้มาจาก paper ที่ชื่อว่า Technology Radar Volume ยี่สิบสอง นะครับซึ่งเป็นของบริษัทปรึกษาด้าน Technology อย่าง ThoughtWorks กันนะครับก็ ThoughtWorks ก็จะน่าจะเป็นหลายท่านน่าจะรู้จักนะเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้าน Technology ใน paper นี้นะครับเขาก็จะ list มาให้ว่ามี Technology อะไรนะครับเครื่องมือภาษาหรือว่า framework อะไรที่ทาง ThoughtWorks เนี่ยแนะนำให้เอาไปใช้นะครับก็เราน่าจะพอเห็นว่าเฮ้ยตัวไหนดีน่าสนใจเราอาจจะหยิบเอาไปใช้ได้แล้วก็จะเห็นเทรนด์ด้วยว่าตอนนี้นักพัฒนาในโลกเนี่ยเขากำลังไปในทิศทางไหนกันนะครับผมเอ่อปกติแล้วเนี่ยผมเคยคุยกับน็อตเห็นน็อตบอกว่าตามตัวเอกสาร paper นี้ Technology Radar เนี่ยทุกๆปีเลยนะครับขอให้น็อตเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
ครับ ก็ปกติผมก็ตามไอ้ paper ตัวเนี้ยของบริษัท ThoughtWorks มาตลอดนะฮะ
อืม
คือ Technology Radar เนี่ยมันเป็นเอกสาร paper ที่ทางบริษัท ThoughtWorks เนี่ยนะครับจัดทำขึ้นมาแล้วก็
ครับ
แชร์เอกสารเหมือนเป็นแบบยุทธศาสตร์ทาง Technology ภายในของตัวบริษัทเขาเองว่าแบบ
อืม
ในแต่ละปีเนี่ยมันมี Technology ตัวไหนที่มันเจ๋งๆดีๆน่าสนใจบ้าง แล้วก็
อ่า
มีการพูดถึงแนวโน้มของ Technology ที่สำคัญที่กำลังจะมีบทบาทในอุตสาหกรรมของโลกในขณะนั้นๆด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาก็จะนำเสนอ paper ออกมาในลักษณะที่มันดูง่าย แล้วก็ดูเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่สามารถอยู่ในวงการสามารถอ่านได้ตั้งแต่
อืม
คนที่เป็นนักพัฒนาหรือว่าเป็นผู้บริหารก็ได้นะฮะ
อ่า
ซึ่งในในใน paper เนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นที่ปรึกษาทาง Technology ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า
ครับ
ThoughtWorks Technology Advisory Board นะฮะ
โอ
ก็จะป้ระกอบไปด้วยคนที่มีแบบเหมือนความรู้ความเชี่ยวชาญในวงการ Technology
ครับ
อยู่มีประสบการณ์มากมายนะครับก็มีประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กว่าคนเลยของ
อ่า
ThoughtWorks ก็จะมาร่วมกันทำเอกสารตรงนี้แล้วก็จะเผยแพร่ให้เราได้อ่านกันทุกๆปีเลย
อืม
ครับผม
อืมจากที่น็อตบอกว่า เอ่อเขานำเสนอแบบที่ดูง่ายมันดูง่ายจริงนะก็คือในตัวที่ไอตัว paper ตัวนี้ Technology Radar มันจะเป็นเหมือนเรดาร์เลยเป็นแผนภาพวงกลมๆเนาะที่แบบว่านำเสนอข้อมูลว่าเฮ้ยเอ่อเขาจะแบ่งเป็นสี่พื้นที่ก่อนแบ่งพื้นที่เป็นสี่กลุ่มว่ามันจะมีกลุ่มเทคนิคกลุ่มเครื่องมือกลุ่มแพลตฟอร์มแล้วก็กลุ่มภาษาและ framework นะครับเป็นแบ่งเป็นสี่กลุ่มก่อนแล้วก็จากในวงแหวนสี่กลุ่มนี้มันจะมีย่อยไปอีกสี่ระดับก็คือเป็นการสะท้อนมุมมองต่างๆของตัว Technology ในแต่ละตัวหนึ่งก็คือ hold เฝ้าระวังนะครับสองคือ assess ประเมินนะครับสาม trial ทดลองสี่ adopt นำไปใช้มีแบ่งว่าเฮ้ยเป็นเทคนิคนะเป็นแพลตฟอร์มนะแล้วก็มีการแบ่งเลเวลว่าเฮ้ยตัวนี้ประเมินอยู่นะตัวนี้ทดลองอยู่เฮ้ยตัวนี้น่านำไปใช้ประมาณนี้ครับ
อืมดี
คือเป็น สี่ สี่สิบหก เลยไหมครับ อันนี้
ใช่ใช่พี่ติมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเรดาร์แบบว่าเอ่อเหมือนเราเห็นในหนังอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้น
อา ครับ
ครับ
ซึ่งในเอกสารของ Volume ยี่สิบหก ชุดนี้นะครับ ก็มีธีมแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
อืม
เช่นเรื่องของ Technology ท่ามกลางวิกฤตการณ์โรคระบาดนะฮะ
อ่า
ที่ให้ทุกคนจะต้อง work from home ใช่ไหมฮะ
ครับ
แบบ แบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งให้เอกสารชุดเนี้ยก็จะมีคำแนะนำแล้วก็เทคนิคในการที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
อ่า
หรือเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับ Agile ก็ดีนะครับ ซีไอ Continue Continuous Integration หรือการทำ
ครับ
เทส นะฮะ ที่หลายๆองค์กรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำเนี่ยก็จะเอามาเน้นย้ำอยู่ใน
ครับ
Volume ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ
อ่าโอเค อี พี นี้นะครับเราจะเน้นเฉพาะตัวที่เป็น adopt เนาะนำไปใช้เพราะว่าถ้าเล่าหมดเนี้ยก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะมี สามสี่ ชั่วโมงนะเพราะมันเยอะแบบเยอะมากอะดูในเรดาร์คือมีโอ้โหเป็นน่าจะหลักร้อยตัวนะครับ
โอ้โฮ
ครับเราจะเลือกเฉพาะอันที่เป็น adopt เนาะที่ ThoughtWorks บอกว่าเฮ้ยน่าเอาไปใช้นะครับผม
ครับ
เอ่อเริ่มที่เทคนิคก่อนนะครับเอ่อตัวแรกก็คือเทคนิคนะครับมีทั้งหมดอยู่หกเทคนิคที่ paper ชุดนี้แนะนำนะครับได้แก่หนึ่งจัดการแพลตฟอร์มภายในให้เหมือนกับการจัดการผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับสองกำหนดโครงสร้างพื้นฐานด้วยโค้ดนะครับ infrastructure as code นะครับ
อืม
อืม
สามเรื่องของ micro front end นะครับโอ้โหเรื่องนี้จริงๆต้องเรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่นะครับอยู่ใน LINE ประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวค่อยนัดเขามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ
อืม
micro front end นะครับ
ครับ
เรื่องที่สี่นะครับการกำหนด
ครับ
pipeline ด้วยโค้ดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น pipeline as code เหมือนกัน
อืม
ตัวที่ห้านะครับ remote pairing ที่ practical อ่ะเหมือนใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ก็เหมือนที่พี่ตีกล่าวว่าเป็นธีมของ paper ชุดนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันที่หกเรื่องของการเปิดปิดฟีเจอร์ให้แบบง่ายที่สุดเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ อืม
นะครับหกข้อเทคนิคนะครับโอเคเริ่มที่ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าให้จัดการแพลตฟอร์มภายใน
อืม ครับ
เหมือนเวลาที่เราจัดการผลิตภัณฑ์นะครับ ข้อนี้ที่ผมอ่านแล้วที่ผมเข้าใจนะครับก็คือเวลาที่เราจัดการผลิตภัณฑ์ของเราเราจะ release ของเป็นแอปเป็นเว็บอะไรเงี้ยเราจะทำมันค่อนข้างจริงจังถูกไหมเราจะมีการแบบมีการ test มีการแบบเอ่อ deploy บน beta alpha อะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะขึ้น production นะครับแต่ว่าพวก tools หรือว่าแพลตฟอร์มที่ใช้กันภายในทีมนักพัฒนาเนี่ยมันแบบอาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจถูกไหมเออมันไม่ได้มีใคร test ไม่ได้มีใครมาดูแลอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเฮ้ย
อืม
มันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะดูแลลูกค้าภายใน ซึ่งก็คือเหล่านักพัฒนานั่นเองนะครับเหมือนทำ tool ทำแพลตฟอร์มให้ให้มันน่าใช้งานให้มันมีประสิทธิภาพเต็มที่เพื่อที่จะเซิร์ฟเหล่านักพัฒนาเหล่านี้นะครับ
อา ครับ
อันนี้ก็คือเป็นข้อเทคนิคข้อแรก อันที่สองนะครับเขาบอกว่าการกำหนดโครงสร้างพื้นฐานด้วยโค้ดนะครับหรือว่า infrastructure as code นะครับเทคนิคนี้จริงๆเขาแนะนำมาสักพักแล้วครับพี่ติน็อต
ครับ
ก็มาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด แล้วนะครับแต่ปัจจุบันคือเขาบอกว่าเอ่อมันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเราต้องทำงานกับคลาวด์มากขึ้นนะครับบางที
อืมจริง
อืม
เอ่อบางทีเราแบบเราจะมาคอยนั่งกด deploy อย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยสะดวกถูกไหมถ้าเกิดว่าเราจัดการ infra แบบเป็นโค้ดไปเลยอ่าเราดูแล infra ของเราเนี่ยเหมือนดูแลโค้ดนะครับมีการใช้เทคนิคพวก dry เนาะ don't repeat yourself มีการ clean code มีการทำ test ทำ versioning ของ infrastructure เนี่ยเหมือนเราดูแลโค้ดเลยเออเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เทคนิคเนี้ยน่าเอาไปใช้
ครับ อันนี้ผมผมขอแชร์ประสบการณ์นิดนึง
ครับ
ส่วนตัวผมเคยทำพวก
ได้เลย
In- Infrastructure as Code มาก่อนด้วย ก็คือมันมันเจ๋งมากเลยตรงที่ว่าแบบ
เออ
แต่ก่อนเวลาจะสร้าง infra ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราต้องแบบ
อืม
ตั้งแต่เริ่มไปสร้างเครื่องสร้าง network อะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ
จริง
ทีนี้แบบว่าเวลาการดูแลรักษามันก็จะยุ่งยากเวลาแบบ
อ๋อ
คนแต่ละคนมันก็แบบมีความรู้ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะถนัดด้าน
ครับ
อืม
เซิร์ฟเวอร์ บางคนอาจจะถนัดด้าน network อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
การทำ infrastructure as code มันเหมือนกับว่าเอาทุกอย่างอะมารวมมารวมไว้เป็นเหมือนโค้ด source code ชุดหนึ่งที่เราเหมือนกับ check in ไว้ในพวก
อืม
source code repository แล้วก็
อา
เวลาเราที่อยากที่จะสร้างตัว infrastructure แล้วก็แค่เหมือนเอาโค้ดตัวนั้นนะมารัน
ครับ อืม
มันก็จะ build infrastructure ที่เราต้องการทุกอย่างมาให้เราภายในแค่แบบไม่กี่วินาทีอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
อืม
ซึ่งแบบในยุคที่แบบเป็นพวก cloud computing เนี่ยผมอย่างที่เขาบอกเนี่ยก็
อืม
พวก infrastructure as code เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆ แล้วก็จะช่วยให้การสร้าง infrastructure ของเราเนี่ยมันสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นจริง
อืม
ๆนะครับ
อืม จริงจริงดูแล
จริงครับ
ครับ
ง่ายด้วยอืม
ยุค Cloud นี่ถ้าใครยังทำ Infra ที่แบบ build from scratch นี่ก็ผมว่าต้องใช้เวลานะ ถ้าเปรียบเทียบกันอะนะครับ
<chuckles> จริง
ใช่
จริงจริง
กว่าที่จะออกมาได้ก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่า
ครับ
นะครับ
แล้ว
ล
มีโอกาสผิดพลาดสูงมากด้วยครับ
เออลืมกดอะไรเงี้ยอืม
เผลอ ๆเรื่อง
ใช่
เผลอๆ เรื่อง cost ก็จะสูงกว่าด้วย
ครับ
นะครับเผลอ ๆนะครับ
อืม จริงจริง
ก็เป็นไปได้ เพราะมันต้อง maintain พวก Hardware เองถูกไหมครับ?
ครับจริงครับอืม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ มาที่ข้อต่อไปดีกว่านะฮะ มาถึงเทคนิคข้อที่สามนะฮะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ Micro Front End นะฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่านักพัฒนาเนี่ยจะมีพวก Micro Service ที่ฝั่ง Back End มาก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อืมใช่
ซึ่งเชื่อว่า เอ่อ ตัวต่อๆไปก็คือ Micro Service ในฝั่ง Front End นี่แหละจะเกิดขึ้นนะครับ จะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะใช้จัดการสิ่งที่ซับซ้อนที่อยู่ในฝั่งของ
อืม ครับ
Front End บ้างนะครับ
อืม
จากเรื่องใหญ่ๆให้มันมีเรื่องเล็กๆดูแลง่ายๆ แล้วก็มีทีมที่พร้อมดูแลเป็นเรื่องๆได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับอย่างใน
อ่า
LINE นะฮะอย่างที่แทนบอกไปว่าเรามีเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
Front End Specialist
เออ
นะฮะ
อืม
ท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นศาสดาผู้เผยแพร่ลัทธิ Micro Front End มาแล้วนะฮะ
<laughs>
ให้
<chuckles>
เออจริง
ให้หลายคนได้รู้จักนะฮะ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วเรามีงาน LINE Developer Conference นะฮะ
ครับ
เขาก็ขึ้นไปทอล์กเรื่องนี้ด้วย
อืม
โอ้จริงจริงจริงๆคือผมได้ยินคำเนี้ยจากในใน
นะฮะ บอก
conference งานนั้นเลยนะเออ
อา
อืม
อืม
คือ Trend มันกำลังมา
โอเค
ใช่เป็นเทรนด์ที่กำลังมา
น่าสนใจ ครับผม
ใช่
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะเชิญเขามาสัมภาษณ์บ้างดีกว่านะฮะ
ได้ครับ จัดไปครับ
ดีเลยครับ
ครับ โอเค ไปที่เทคนิคตัวต่อมานะครับ ตัวที่สี่แล้วนะฮะ คือการกำหนด
ครับ
pipeline ด้วยโค้ดนะฮะ ก็คือ pipeline as code นั่นเองนะฮะ
อืม
ข้อนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะครับ
อืม
มาจากข้อที่สองนะครับ หรือ infrastructure as code นะฮะ ก็คือย้ำให้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะเขียนโค้ดว่าเราควรจะ deliver software ด้วยการเขียนโค้ด มีการ build มีการ test นะครับ
อืม
จัดการเรื่อง versioning ต่างๆ เหมือนที่เราจัดการโค้ดในแอปของเรานั่นเองนะฮะให้มัน
อืม
อืม
ง่ายขึ้นนะฮะ
ครับ อันนี้จริงๆในในบริษัทเราก็ที่ LINE นี่ก็มีการทำ Pipeline as Code อยู่เหมือนกันนะครับ พวก
อ่
อา
ระบบ
า
Continuous Integration ของเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็น Pipeline as Code ก็คือแบบเขียน configuration แล้วก็ check in เข้าไปใน
ครับ
ไอ้ source code repository ก็ทำ versioning ได้อะไรเงี้ย
build
โอ
ก็
เองเลย
้
ใช่ เวลาใครแก้อะไรก็จะเห็นเลยว่าใครไปแก้สคริปต์อะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมสุดยอด
อืมก็ดีนะครับครับ โอเค มาต่อกันที่ข้อที่ห้าเลยนะครับ เรื่องอ่า remote pairing ที่ใช้งานได้จริง ก็คือ
ครับ
ข้อนี้กำลัง in trend สุดๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทุกคนก็อาจจะทำงานจากที่บ้านใช่ไหมครับ
จริง
แล้วก็เวลาเราทำงานทีมพัฒนาเนี่ยก็จะทำงานกันเป็นทีมส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
อืมอืม
ก็อาจจะต้องมีการทำพวก pair programming ก็คือให้ นักพัฒนาสองคนเนี่ยนั่งทำด้วยกันช่วยกันโค้ดที่ผม
อืม
อืม
เคยเห็นก็บางคนอาจจะเป็นคนนึงพิมพ์ พิมพ์โค้ดอีกคนนึงจับเมาส์
อ๋อ
เพื่อเป็น controller อะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งซึ่ง
นึกว่านึกว่าจับมือให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> ครับ
โอเคจับเมาส์โอเคครับ
ซึ่ง ครับ ซึ่งการทำ pair programming เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นการกระจาย knowledge ให้นักพัฒนาแต่ละคนในทีมเนี่ย มันจะได้มีความรู้ความเข้าใจ
อืม
ในตัวโค้ดที่มันเท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เพิ่งเข้ามาจอยทีมเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
เออทำยังไงที่จะทำให้เขาสามารถเข้าใจ source code ได้ได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ก็ผมคิดว่าการทำ
อืม
pair programming ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง
อืม
อืมอืม
แล้วก็ครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่แบบแต่ละคนอาจจะต้องทำงานจากที่บ้านเนี่ยก็ ทาง ThoughtWorks เนี่ยเขาก็แนะนำให้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน อาจจะเป็นการทำ pairing
อืม
แบบออนไลน์จากแต่ก่อนที่มาทำกันแบบเป็น
ครับ
physical คือนั่งอยู่ด้วยกัน
อืม
ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกแล้วก็อาจจะต้องทำเป็นออนไลน์
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีพวก plug-in ในพวก tool ต่างๆ ที่เราใช้ทำเขียนโค้ดเนี่ย
ครับ
ตัวอย่างเช่น Visual Studio Code Live Share ใช่ไหมครับ
อ
ครับ
ที่เป็น
าตัวนี้อืม
tool extension ที่ของ วี เอส Code ที่สามารถทำให้เราแชร์ source code ที่เรากำลังเขียนนะให้เพื่อนเราเห็นได้
เออ
ซึ่งมันก็ช่วยให้เราสามารถทำ pair programming แบบออนไลน์ได้เหมือนกัน
ครับ
โอ
นะครับ
้
แต่ถ้าสมมุติว่าใครอาจจะแบบรู้สึกว่าการทำ pair programming มันอาจจะมากจนเกินไปหรือว่ามันทำได้ยากจริงๆเนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้วิธีการเขียนโค้ดแล้วก็เน้นการทำ
อืม
code review ให้ให้ดีขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ก็จะช่วยให้โค้ดที่เราเขียนเนี่ยมันมี
อืม
quality มากขึ้นนะครับ
อา
ครับ
ข้อ pair programming นี่นึกถึงน็อตนะผมนึกถึงน็อตเพราะว่าจะมีแบบเวลาน็อตทำงานเนี่ยก็จะมีแบบอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นน้องๆในทีมที่แบบว่ามานั่งข้างๆน็อตแล้วก็เหมือนแบบน็อตก็เขียนโค้ดไปอธิบายไปอะไรเงี้ยเออผมนึกถึง
ครับ
เออ
ใช่
ผมนึกถึงน็อตตลอดเลยนึกถึงคำนี้ที
ครับ
<chuckles>
ไร
ครับ
<chuckles> โอเค
ผมว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้าง
ผม
effective มากเลยนะในการทำให้คนคนหนึ่งสามารถเรียนรู้
อืม
ครับ
source code ของคนอื่นได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนเวลาที่เขาเขียนคือถ้าเราเขียนโค้ดเสร็จแล้วเราไปให้เขาดูเขาต้องใช้เวลาในการอ่านโค้ด
อืม ครับ
อา
ทำความเข้าใจเยอะมากแต่ถ้าเราบอกว่าค่อยๆเขียนโค้ดค่อยๆเพิ่มไปแล้วเราก็พูดอธิบายไปด้วยเนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันช่วยช่วยสร้างความเข้าใจได้ได้เร็วกว่า
ครับ
อืมอืม
ผม
อืม
สำหรับผมคิดว่า Pair Programming เนี่ยมันเป็นเหมือน เหมือนทางลัดให้เราได้ ได้เรียนรู้จาก Best Practice ที่คนในทีมเขามีนะครับ
อืม
ได้นอกจากจะรู้
อืม
Best Practice แล้วรู้สไตล์ด้วย
อา
ถูกไหมครับ
จริงครับ
จริงจริง
ให้ทีมมันมีการโปรแกรมใน
จริง
ใน เป็นในแนวทางเดียวกันได้อะนะครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นทางลัดมาก
อืม
ๆ นะครับ
อืมอืม จริง
Pair Programming นี่ก็เหมือนดูไลฟ์นะครับ สด ๆ ส่วน Code Review นี่ก็ไปดูเทปนะครับ
ดูเทปใช่
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> แต่ก็สำคัญทั้งคู่นะครับ
จริง
ถ้าแบบไม่ทำ pair programming ต้องควรทำ
สำคัญทั้งคู่
code review ให้ละเอียดให้ดีครับ
อา โอเค
ครับ
ครับผมโอเคข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับก็คือการทำ feature toggle หรือการเปิดปิดฟีเจอร์ที่เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ
อืม
คืออธิบายคำว่า feature toggle ก่อนก็คือว่าเวลาเรา release software ไปอันนึงเราอาจจะมีการทดลองอะไรใหม่ๆบางอย่าง
ครับ
ภาษาทางเทคนิคก็อาจจะเรียกว่าเป็น เอ บี testing
อ
อืม
หรือการทำ
า
canary release อะไรเงี้ยครับเป็นการทดลองฟีเจอร์ใหม่ที่แบบอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ release ออกไปแต่อยากให้ user ที่เป็นกลุ่มทดลองเนี่ย
ครับ
ได้ลองใช้ดูก่อน
อืมๆ
Experiment นะ
ซึ่งการ
อืม
อืม
ใช่เป็นเหมือน experiment ใช่
อืม
ซึ่งการทำ feature toggle ก็คือเป็นเหมือนวิธีการที่เราจะสามารถทำให้เราเปิดหรือปิดฟีเจอร์นั้นๆที่เรากำลังทดลองได้อย่างง่ายดายนะฮะ
อา
แต่ทางซึ่งทาง ThoughtWorks เนี่ยก็ไปศึกษาเรื่องนี้มาเขาก็บอกว่ามันยังน่าเสียดายที่แบบยังไม่ค่อยเห็นมีคนเอาไปใช้เท่าไหร่
อืม
ครับ
ซึ่งในเอกสารเขาบอกว่าจริงๆแล้วการทำ Feature Toggle เนี่ยอาจจะทำแค่แบบง่ายๆเป็นเหมือน if else ธรรมดาก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ อาจจะแบบ
อืม
ไม่ต้องไปหา tool หรือ framework อื่นๆ ที่มาทำ Feature Toggle ให้มันยุ่งยากซับซ้อน เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่แบบจะทำให้เกิด code complexity ในในระบบของเราโดยที่ไม่จำเป็นได้นะฮะ
อืม
เขา
อืม
อืม
ก็แนะนำว่าถ้าสมมติเราอยากทำ Feature Toggle เนี่ยก็ทำให้มันแบบง่ายที่สุด simple ที่สุดอาจจะเป็นแค่ if else ธรรมดาก็ได้
อ่
ครับ
ครับผม
า โอเคนะ
จริง ๆ tool ฟรีดีมีให้ใช้นะครับ
<laughs> tool อะไรครับพี่
ใช่
tool อะไรครับพี่
Firebase เอ บี Testing ครับผม
โอ
โอ้โห้
ฟรี
ของดี
ถูกจังหวะมาก
ด้วยนะครับฟรีด้วย
เออ
ครับผม
ของดีตัวนี้
เยี่ยมเลย
นะครับ
ขายของนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับโอเคอันนั้นก็คือเป็นหกเรื่องเทคนิคเนาะที่ทางเอ่อ ThoughtWorks แนะนำให้ใช้นะครับจากตัวเอกสาร Technology Radar นะครับเรื่องที่สองถัดไปนะครับก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มอ่าเขาจะแนะนำมีทั้งหมดอยู่สองแพลตฟอร์มที่ควรค่าแก่การนำไปใช้นะครับ
อืม
อ่าได้แก่ตัวแรกก็คือตัว dot net Core นะครับ C O R E Core นะครับ
อา ครับ
ตัวนี้เนี่ยเอ่อถ้าดูจากประกาศของเมื่อปีที่แล้วของ Microsoft เนี่ยที่เขาจะหยุดพัฒนาตัว dot net Framework นะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อมันจะเหมือนเป็นการประกาศไกลๆเนาะว่าตัว dot net Core จะเป็นเหมือนเป็นอนาคตตัวใหม่ของทาง Microsoft ซึ่งตัว Microsoft เนี่ยก็เหมือนมุ่งพัฒนาในในตัว
ครับ
dot net Core ด้วยมีการย้ายฟีเจอร์จาก dot net Framework เนี่ยเข้าสู่ dot net Core แบบหลายตัวมากนะครับแล้วก็ตัว dot net Core เนี่ยก็คือจะเป็นทิศทางแบบ
อืม
container friendly อ่าก็คือเหมือนแบบ
โอ้
ทำให้แบบการ deploy กับ container ต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นนะก็เหมือนเท่าที่ดูแล้วเขาก็จะมุ่งไปตัวนี้แหละของตัว
อืม
Microsoft
อืม
นะครับก็เลย ThoughtWorks ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเออตัวนี้น่านำไปใช้ครับผม
ครับ
ครับ ส่วนตัวที่สองที่ทาง ThoughtWorks แนะนำนะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Istio นะครับ
อืม
ก็คือว่า Istio เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เกิดมาเพื่อสำหรับการบริหารจัดการซอฟต์แวร์แบบ Architecture แบบ Microservice นะครับขนาดใหญ่
โอ้
คือตอนนี้ทุกคนในเวลาพัฒนาระบบอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องคิดถึงระบบที่มัน scale ได้ถูกไหมครับ
อืมอืม
อืม
หลายคนก็จะพัฒนาระบบให้เป็นแบบ Microservice คือเป็น Service เล็กๆนะครับ
อืม
แล้วก็แต่รวมๆกันก็มีขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าใครที่ใช้ระบบ
อืม
Microservice ที่แบบภายใต้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า Kubernetes อ่า หลายคนอาจจะเคยได้ยิน
ครับ
Kubernetes เนี่ย ก็ถ้าใช้ Kubernetes อยู่แล้วก็เนี่ย เอ่อ เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะคนที่จะทำ เอ่อ Service Mesh เพื่อมาใช้ในการบริหารแล้วก็ดูแลระบบทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
ซึ่งในบรรดาตัวเลือกของ Service Mesh เนี่ย ตัว Istio เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะฮะ
อืมอืม
โดยมันจะช่วยจัดการบริหารจัดการตัว
อืม
Microservice ที่มีความซับซ้อน ให้มีความซับซ้อนน้อยลง
อืม
แต่
อื
อืม
ยังคงความสามารถที่อยู่ในระดับที่สเกลที่สูงได้อยู่นะฮะ
ม อืม
อันนี้ผมเคยไปศึกษาเรื่อง Istio เหมือนกัน มันจะช่วยดูพวกเรื่อง
ครับ
traffic ต่างๆที่เข้ามาในระบบของเรา
อืม
รวมถึงดูพวก security ให้เราได้ด้วยว่าแบบไม่จะสามารถป้องกันไม่ให้มีใครที่แบบมาใช้งาน service ของเราโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งตัว
อืม
Istio เนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่กำลังมาแรงในยุคนี้มากๆ หลายคนก็น่าจะเคยได้ยินกันบ้างนะฮะ
อืม อืมอืมเคยได้ยินอยู่
ครับ
ครับผม
ทำ Microservice ที่มีความซับซ้อนให้ซับซ้อนน้อยลง แต่ยังคงมีความซับซ้อนอยู่เหมือนเดิม
อืม
<chuckles> ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
ล้อเล่นนะครับ
ง่ายลงง่ายลงตัวนี้
ครับผม
ง่ายลงเรื่อย
นะครับ
ๆอา
โอเค
ครับ
ไอตัวแพลตฟอร์มพี่ติผมแอบเห็นมี
ครับ
Firebase ในนี้ด้วย
อา
แต่ว่าแต่ว่า
นะครับ
stage เนี่ยมันยังไม่อยู่ในนำไปใช้พี่ติมันอยู่ใน stage ของเขาแนะนำให้เป็นเอ่อทดลองใช้เป็น
ครับ
trial อยู่
อา
เอ่อเข้ามาใหม่เลยตัว Firebase เนี่ยเข้ามาใหม่ใน Volume ยี่สิบสองเนี่ยล่าสุดเลยนะครับผมเลยอยากจะให้พี่ติช่วยฝากร้านเผื่อทางทีมงานของ ThoughtWorks เนี่ยเขาฟังอยู่
<chuckles>
เออเราแบบ
คือมันต้องมาแล้ว
ใช่มันต้องมาแล้วแล้ว
<chuckles>
มา
volume volume หน้าเนี่ยเอ่อยี่สิบสามเนี่ยเผื่อเขาเอา Firebase เข้า stage Adopt แล้วเดี๋ยวเรามาเล่าใหม่พี่ตีฝากร้านเลย
อา ได้ครับ ก็ เอ่อ ถ้าใครที่เพิ่งเคยได้ยิน Firebase นะครับ Firebase ก็เป็น Mobile App นะครับ เป็นเว็บ เป็นเกม เป็นแชตบอตนะครับ Development Platform นะครับ ที่ให้คุณไม่ต้อง build from scratch ทั้งหมดนะครับ
อืม
ให้คุณสามารถที่จะเอา เอส ดี เค ที่มันอยู่ในแพลตฟอร์มต่าง ๆ เนี่ย เอาไปสร้างผลงาน สร้างบริการของคุณได้เลยนะครับ
ครับ
โดยวัตถุประสงค์หลัก ๆ ของบริการใน Firebase ทั้งหมดเนี่ย จะแยกออกเป็น สาม ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็น
อืม
Build Better App นะฮะ
อืม
คือช่วยเราพัฒนาแอปอย่าง Cloud Firestore ที่เป็น Database ดัง ๆ นะครับ Real Time Database
อืม
อืม
อย่างเงี้ย Cloud Function ที่หลายคนเอามาทำแชตบอต อย่างเงี้ยนะครับ
ครับอืม
หรือในฝั่งของ Improve App Quality นะครับ อย่าง Crashlytics เนี่ย ผมคิดว่า
อืม
Mobile App สมัยนี้ไม่ น่าจะน้อยมากที่ไม่เออ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
เออ
ไม่มีใครไม่
ใช่
เออ
รู้จักนะครับ ใช้ทุกคน LINE MAN เราก็ใช้ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ Performance Monitoring อย่างเงี้ยนะครับ หรือ Test Lab เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่ช่วยฝั่ง Marketing ฝั่ง Business ก็มีฝั่ง Grow Your Business นะครับ มี Google Analytics for Firebase นะครับ
อืม
มี Firebase Prediction Remote Config ที่เอามาทำไอ้ Swap เมื่อตะกี้ที่น็อตเล่าว่า เฮ้ย มันจะมี
อืม
config อะไรที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างบ่อย ๆ บ้างเงี้ย
อ่
อืม
ก็จะมี tool ที่
า
tool ที่ช่วยพวกนั้นอยู่นะครับ
ครับ
จะสังเกตว่า Firebase อย่างที่บอกคือไม่ต้อง build from scratch เนี่ย งานแข่ง Hackathon ทั้งหลายแหล่ในเมืองไทยเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะใช้
อืม
Firebase เนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาบริการของเขาให้เกิดขึ้น คือเสกของให้เสร็จภายในวัน สอง วันได้
โอ้โ
นะฮะ
สุดยอด
ห
อันนี้คือ Firebase นะ
<chuckles>
ขายเต็มเลยนะ ช่วงนี้เอ่อ
เออ
สามสิบ วินาทีที่ผ่านมากี่บาทนะฮะ ไอ้ช่วงขายเมื่อตะกี้
<laughs>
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 จริงจริง
เยี่ยมยอดเลยครับ
นะฮะ
ของดีของดีอันนี้เอั
แต่มันก็ใช้ดี ม นใช้ดีจริงครับ
ครับๆ
อของดีจริง
ผมผมเองก็เคยใช้แล้วก็ยังเป็นลูกค้าประจำของ Firebase อยู่ตลอด
ๆเออจริงนึกอะไรไม่ออกก็ทำจะทำแอปมีงานอะไรเร่งๆด่วนๆเข้าเนี่ยเอ้ยผม
ใช่ครับ ไวเลย
Firebase ตลอดเลย
ใช่
ครับ
ครับตัวนี้
ครับ
ใช่
อ่ะโอเคอันนั้นก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มเนาะนะครับสองเรื่องแล้วนะครับต่อไปเรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของ
ครับ
tools หรือว่าเครื่องมือสำหรับนักพัฒนานะครับก็เขามีแนะนำสอง
ครับ
tools ด้วยกันที่ควรค่าแก่การนำไปใช้นะครับตัวแรกเนี่ยที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยต้องบอกงี้พี่ติว่าเอ่อไม่มีใครเล่าประโยคนี้ได้ดีไปกว่าผู้ชายคนนี้แล้วครับผม
ท่านทูต
ใช่ท่านทูตของเรา Cypress นะครับให้น็อตแนะนำหน่อยว่า
<laughs>
tool ตัวแรกเนี่ยเขาแนะนำอะไรให้ใช้เลย
ครับก็ก็ Cypress ตอนนี้เอ่อทาง ThoughtWorks เนี่ยจริงๆเขาก็ให้ให้ให้ความสนใจแล้วก็ได้รับการจับตามองจากจาก
อืม ครับ
ThoughtWorks มาสักพักแล้ว จนตอนนี้
อ๋อ
Cypress เนี่ยได้รับการ move ไปอยู่ใน
อืม
stage ที่เป็นอ่า adopt แล้วก็คือแนะนำให้นำไปใช้แล้ว
อืมอืม
ก็คือว่าทาง ThoughtWorks ได้แนะนำ Cypress ให้เป็น end-to-end test tool นะครับ ที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานทำ
ครับ
test ได้จริงกับพวกเว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ตามหลักการของพวก
อืม
testing pyramid concept ซึ่งเราได้เคยพูดเรื่องพวกนี้ไปแล้วใน Podcast ของเราใน อี พี ก่อนหน้านี้ก็คือ อี พี สิบสี่ ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
ครับ
ซึ่งถ้าใครไม่เคยฟังก็ลองไปกดฟังดูได้นะครับผมได้เล่ารายละเอียด
อ่าตามตามอาจารย์น็อตไปอืม
ใช่ครับ ก็ใน Cypress ที่ทาง ThoughtWorks แนะนำเนี่ยก็คือเขาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่ของ Cypress ล่าสุดก็คือเรื่องการทำ cross browser testing นะครับ
ครับ
ก็คือตั้งแต่ Cypress เวอร์ชันสี่ ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ทาง Cypress เนี่ยรองรับการ run test ที่เป็นแบบ multiple browser แล้ว ก็คือเราสามารถ run test เว็บแอปพลิเคชันของเราเนี่ยในหลายๆเบราว์เซอร์ได้แล้ว
อืม
นะครับ ทั้งบนที่เป็นเบราว์เซอร์ที่เป็น Chromium based browser
ครับ
อืม
ก็คือพวก Google Chrome หรือว่าจะเป็น
Microsoft Edge
Microsoft Edge ล่าสุดนะใช้ได้แล้วหรือ
อ่า ครับ
Chromium based browser ตัวอื่นๆ ได้ทุกตัวเลยนะครับ
อืม
นอกจากนี้ก็ทาง Cypress ก็ยัง partner กับทาง Mozilla บริษัท Mozilla นะครับ Firefox
อืม
ทำให้ตัว test ของ Cypress เนี่ยสามารถนำไป run test บน Firefox ได้
อืม
เรียบร้อย
โอ้สุดยอด
ซึ่งทาง ThoughtWorks เนี่ยก็ก็มองว่าการที่ Cypress สามารถทำ multiple browser testing ได้เนี่ยมัน
อืม
มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเคยมีเคสที่แบบทาง Twitter เคยเจอว่าแบบเขาเอา test ของเขาไปรันบน Firefox แล้วมันเจอว่ามันมี behavior ที่มันแตกต่างกับเบราว์เซอร์ยี่ห้ออื่นๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันมีมันมี use case ที่แบบทางทาง ThoughtWorks เนี่ยแนะนำมาเลยว่าคุณเวลาคุณ dev เว็บแอปพลิเคชันอันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยคุณจะควรที่จะ test หลายๆเบราว์เซอร์ด้วยนะ ไม่ใช่ test แต่
อืมอืม
เบราว์เซอร์ที่คุณที่คุณพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช้งานอืม
อืมอืม
ใช่ใช่เพราะว่ามันมีแต่ละเบราว์เซอร์แต่ละค่ายมันมีมันมีความแตกต่างกันมี behavior ที่แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้ Cypress ได้ถูกเข้ามาอยู่ใน อ่า เลเวลหรือระดับที่แนะนำให้เอาไปใช้ในโปรเจกต์จริงได้แล้วนะตอนนี้
อ่
โอ้โฮ
นะครับ
าสุดยอดโอ้
ก็ ส่วนตัวผมก็แน่นอนก็คือขอแนะนำทุกคนให้ลองเปิดใจแล้วก็นำ
<chuckles>
Cypress ไปใช้กับ ระบบ อ่า โปรเจกต์ของตัวเองนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ
อืม
เรามี Facebook Group ของ Cypress Thailand ด้วย
ครับ
สุดยอด
ไปสอบถามก็ได้ครับ
ปรบมือเลย
อืม
ขอ
ปรบมือเลย
สุดยอดสุดยอดอืม
โอ้โฮ
ขอขายบ้างครับพี่ตี
คือ คือเรียกได้ว่าจ้าง สองร้อย เล่น สองพัน น่ะ เอาอย่างงั้นดีกว่า
<chuckles>
นะครับ เอาแบบนั้นเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
จริง
แต่ว่าดีจริง ๆ อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ เพราะตัวนี้แบบ <tsk> เออ เจ๋ง มันเจ๋งจริง ๆ นะครับ
อ่า
ครับ
นะฮะ อะ ตัวต่อมาเลยดีกว่านะฮะ อีก tool หนึ่งนะฮะชื่อว่า
ครับ
Figma นะครับ
อืม
เป็นเครื่องมือสำหรับ เอ่อ การออกแบบ Production ร่วมกันนะครับโดยไม่ได้เฉพาะทีมที่เป็นดีไซเนอร์อย่างเดียวนะครับแต่รวมถึงทีมที่เป็นพวกนักพัฒนาด้วยนะครับ
ครับ อืม อืม
สามารถที่จะดูการออกแบบนะครับ ทำ Prototype นะครับ
อืม
ทำให้เราเห็นความคิดเห็นเนี่ยผ่านเว็บไซต์แบบ Real Time ย้ำว่า Real Time
โอ
นะฮะ
้
ไม่ต้องไปติดตั้งแอปด้วยนะฮะ
อืม
ไม่ต้องไปติดตั้งแอปเพิ่มเติม
ครับ
สามารถดูได้เลยนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ร่วมกันนะครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยใครทำงานแบบรีโมทเนี่ย ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ สำหรับ Figma นะฮะ
อืม
อืมอืม
อืม
น่าสนใจตัวนี้
น่าสนใจครับ
ผมลองเข้าไปดูในเว็บแล้วเขาทำสวยอยู่นะแบบดูผ่านๆ
ครับ
อืม
เออแบบน่าน่าสนใจตัวนี้นะครับ
ครับ
ผ่านไปเป็นตัวเครื่องมือเนาะตัว tools นะครับเราจะเข้าสู่เรื่องสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับภาษาและ framework อ่าโดยเขาจะแนะนำสามภาษาและ framework ที่ควรค่าแก่การนำเอาไปใช้นะครับได้แก่ตัวแรกครับพี่ตีคืออะไรครับ
ตัวแรกชื่อว่า React Hooks นะฮะ
โอ
ตัวนี้ได้นำเสนอวิธีการในการจัดการกลไกนะครับ
้
การจำสถานะนะฮะ
อืม
เป็นการ managing stateful เอ่อ logic นะครับ
ครับ
จากที่ผ่านมาเนี่ย React เนี่ยเขา component เขาเหมาะกับการเขียนที่เป็นรูปแบบของฟังก์ชัน
อืม
มากกว่าในการเขียนที่เป็นแบบคลาสอยู่แล้วนะฮะ
อืม อืม
อ๋อ
ตัว Hooks นะฮะ
อืม
จึงนำหลักการเนี้ยมาปรับนะฮะใช้ทำให้เราสามารถที่จะจัดการสถานะต่างๆในรูปแบบของฟังก์ชันได้นะครับ
อืม อืม
ครับ
แทนการเขียนแบบ method ของ class นะฮะ
ครับ
ซึ่งจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจโค้ดได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
นะฮะ
อืม
ทำให้ความสามารถต่างๆเนี่ยถูกใช้ซ้ำนะฮะ ระหว่าง component ได้มากกว่าเดิม คือมัน reuse ได้อะนะฮะได้
อืมอืมอืม
อืม
มากกว่าเดิมนะฮะ
อ่า
ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการเขียนโค้ดที่ดีเลยนะครับการทำ
ที่ดี <laughs>
อืม
ใช่ การทำให้โค้ดของเรามัน reusable เนี่ยเป็นพื้นฐานเลย
ครับ
ครับ don't repeat yourself
นะครับ
ใช่
อ่าโอเค
ทำให้เล็กๆไว้นะฮะ
ใช่ครับ
แบบไมโครใช่ไหมฮะ จะได้หยิบไปใช้ง่ายๆ
ใช่
อ่า
อืม ถัดมาตัวที่สองก็คือยังอยู่ใน React อยู่นะครับ แต่ว่าเป็น tool ที่ชื่อว่า เอ่อ React Testing Library นะครับ
ครับ
ก็คือเป็น library ที่สร้างมาเพื่อใช้สำหรับทดสอบ Front End Application ที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วย React นั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่ง test ที่เขียนด้วย framework ตัวนี้เขาเรียกว่าจะมีความเปราะบางที่น้อยกว่าการใช้ framework ตัวอื่น เช่นตัว Enzyme นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผม ผมเคยใช้ตัว testing ไอ้ React Testing Library นี่อยู่เหมือนกันนะฮะ
อืมอืม
คือมันสามารถทำ test แบบเฉพาะ component ที่เรากำลังสนใจอยู่ได้
อืม
คือเวลาเราเขียนแอปเว็บแอปที่ด้วย
อืม
React เนี่ยมันจะสร้างเป็น component ย่อยๆ หลายๆ อันใช่ไหมครับ
อืม
ตัว React Testing Library เนี่ยมันสามารถเหมือนกับ mount component ย่อยๆของเราเนี่ยมา test แบบ isolate ออกมา test ได้เลย
อืม
เพื่อที่จะดูว่าเมื่อเราใส่
โอ้
behavior ให้กับ component ของเราแล้วเนี่ยมันได้ output ออกมาตามที่เราต้องการหรือเปล่า หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะดูว่าในแต่ละ
อืม
component เนี่ยมันทำงานร่วมกันมีความสัมพันธ์ระหว่าง component เนี่ยมันทำงานร่วมกันได้เป็นยังไงเนี่ยตัว React Testing Library เนี่ยมันก็สามารถจำลองหรือว่าสร้าง test ที่ดูความสัมพันธ์ระหว่าง component ของ React ได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่า
อืม
React Testing Library ก็เป็นเป็น library ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เป็น
ครับ
React เจ เอส Developer นะครับก็น่าสนใจมาก
อืม
เยี่ยม
ๆครับ
โอเค ครับส่วนตัวสุดท้ายของภาษาและ framework นะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับก็คือเขาแนะนำตัว Vue.js นั่นเอง
โอ
นะครั้บอ่า
โอ้
เป็นหนึ่งใน JavaScript Framework ที่แบบทุกคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ได้รับความนิยมสูงนะครับ เอ่อเขายกประเด็นว่า
ครับ
เอ พี ไอ Design ของ Vue เนี่ยมันเรียบง่ายนะครับแล้วก็มีการแยกส่วนชัดเจนระหว่างตัว directives กับตัว component เนาะเออแล้วก็มีการแบบจัดการ
อืม
state ที่ง่ายกว่าตัวเลือกอื่นๆนะครับตัว Vue.js ก็เลยเป็นเอ่อ
อืม
JavaScript Framework ที่เขาแนะนำให้ใช้นั่นเองครับผม
ครับ
มาแรงมากๆตอนนี้นะครับ ผมเองก็ใช้
จริง
Vue.js อยู่เหมือนกัน ก็รู้สึกว่ามันเขียนง่ายมากๆสำหรับใครที่ไม่เคยเขียนเว็บมาก่อนเนี่ย
อืม
ถ้าเริ่มเขียนเนี่ยผมว่า Vue.js นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่เราจะเริ่มศึกษา
ครับ
แล้วก็เริ่มหัดเขียนเว็บในลักษณะที่เป็นเว็บยุคใหม่ๆเนี่ยนะฮะ
อืมโอเคก็ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะว่าทางเอ่อ ThoughtWorks เนี่ยเขาแนะนำ Technology ตัวไหนบ้างถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของเอกสารชุดนี้ไว้ให้นะครับไว้ใน description นะครับก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมกันดูมีเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ volume นี้ก็เอ่อน่าจะช่วยให้นักพัฒนาไทยเนี่ยอ่านได้ง่ายขึ้นเดี๋ยววันนี้เราสามคนลากันไปก่อนนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยครับทุกคนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ